วิเคราะห์ข่าวเข้มจับประเด็นข่าวข้นกับสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม
ร้อนระอุมา สองสาม วันเต็มนะครับสำหรับกรณีของกองทัพบกกับ เอ เอส ที วี ผู้จัดการแต่ปรากฏว่าเรื่องราวต่างๆติดลงอย่างเหลือเชื่อเมื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ออกมากล่าวขอโทษและยอมรับในความใจร้อนของตัวเองรวมทั้งปฏิกิริยาของกองทัพและเช่นเดียวกันปฏิกิริยาด้านกลับของ เอ ที วี ผู้จัดการก็ได้ออกมาน้อมรับในคำกล่าวขอโทษนั้นและมีท่าทีที่ดีต่อกองทัพบกเช่นเดียวกันปฏิกิริยาของทั้งสองฝ่ายนับว่าเป็นตัวอย่างที่ดีในสังคมไทยที่เมื่อเกิดความไม่เข้าใจกันก็จะต้องทำความเข้าใจกันและเกิดการอภัยกันและกันสิ่งที่จะเกิดประโยชน์ในวันข้างหน้าทั้ง เอส ที วี ผู้จัดการกองทัพบกก็คือเรื่องของปราสาทของพระวิหารกำลังมีปัญหาคาราคาซังกับกัมพูชาแน่นอนแหละครับทิศทางที่จะร่วมมือกันในการที่จะรักษาอธิปไตยของประเทศชาติในวันข้างหน้าเป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นอย่างยิ่งสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมรายงานครับ